นั่นล่ะตัวมันแห่เฮาก็เอากรรไกรมาหนีบไว้ เอาไว้เฮ็ดแนว ออกมาเด้อครับออกมาเด้อ น้ำทิพย์ไปลูกไปไป ไปเด้อไปเด้อไปไปอย่าแก้ยาวเข้าปากดิล่ะ มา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  มา มาดิล่ะลูก มาออกมาออกมา น้ำทิพย์ มาหรือยังมาหรือยังมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มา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  สวยอยู่ป่ะครับผม สวยไหมครับ มาเด้อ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 
พัดมากินดอกไม้ติหะเอื้อยพากินบ่
อืม อืม สวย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 น้ำทิพย์ มามามาลูกมาไปไปมั่วมั่ว กลับบ้านกลับบ้านไป มามา มาแต่ใส่น้ำทิพย์จะมาแต่ใส่ โหดนอเจ้านอพารอเล่นเฉยเด้อ ดอกไม้อันนี้กำลังดอกพี่น้องเอ้ยนี่ดอกยังวูซื้อมาเนี่ย สวยงามคือกันเนาะดอกสีเหลืองพี่น้องเอ้ย ได้บ่าวสวยเป็นตะมานอยู่บ่มื้อนี้หั่น เสียงไผแน่เว้ยทั้งเทิงคือตายแท้
ยัง ไปเถอะ
โอ้
อีก
เออ
อีกตัว
อืม
สาม
สามสี่คนเนาะ เอาพี่น้องมาหลุ่นบ่าวสวย ดึงหลอบครับผมมันมันเด้อบ่าวสวยเด้อ วันนี้ก็มีจอกมีแหน่ลองหนามไล่หนามมากคือเก่าพอดีลำคาญยามเบ็ดยามเพียบพี่น้องเอ้ย เอาห้าวขึ้นบ่าวสวยห้าวขึ้น ป้าปากป้าบกบานป้าเปลี่ยนป้าอีเก่ง
เกี่ยงจะซื้อเลยโลก
น้ำก็ขึ้นอยู่แต่ว่าหางบ่มาน หรือมานลังนี่บ่จักแหลล่ะเอาห้าวขึ้นเบิ่งมันตัวเฮา นั่นดินั่นดินั่นเห็นว่าล่ะพี่น้อง มานลังนี่ฮะ ป้ายังก็ทำ โอ้ป้าบอกบานนี่ลีพี่น้อง ป้าผีบาน ป้าหมากบานถ้าบานพอกำเพชรเดินป้าหมากบาน คล้ายๆกับป้าตะเพียนป้าปากป้าอันอันนี้เฮาเลยล่ะครับผม แต่มันเป็นปลาคนละชนิดเนาะปลาตัวนี้มันกับมี เกหรือว่าเกตมันสิแตกต่างกับปลาปากปลาเปียน ฮะยังใครก็บ่ได้ตัวเฮายังว่ามันสิถือปลาปากบานนะเว้ยยังว่าพิษแต่มันตัวน้อย ตัวละโลละได้ไข่เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่จูม อยู่นอกพุ่นพี่น้องเอ้ยวีวีอยู่เป็นได้ลูกพี่น้ำคือแห้งแทน ทั้งนั้นหั่นพุ่น
กำลังเศร้าขาด
ฮะ
ทั้งละ
มืดเนาะเป็นอึมครึมพี่น้องพ่อใหญ่จูมพุ่น โอ้ หลิวหลิวอยู่ทั้งนอกพุ่นพ่อใหญ่จูมก็ได้ยามเบ็ดยามเพียกพุ่น ฮะ พอก็เป็ดจังสิออกยามคือกันล่ะได้ล่อลุ่นพ่อใหญ่สวยเล่า เบาสวยเล่ายามหลอบก่อนพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิจก จกเอาปลาบอกบานตัวตัวหน่อยก็จกคือเก่าบ่หน่อยแล้วเนาะห้ามพอปีงอยู่เนาะ อ่า เลือกก็เจอดอกเจอเขาแล้วพี่น้องเอายกโซ่เบิ้ง บีบกระแตมันไว้ดีๆพุ่นน่ะพี่น้อง เฮ้ยว่าสวย
ยังเอายังมาบาดีผู้ เมีย
เฮ้
กี่เฮ้อฟาดมัน
อ่ากี่เหอะกี่ยังมันก็ลายได้จอกดอกจอกมันนั่น เอาลูกพี่เอา หล่นไว้ได้น้ำขึ้นก็แห้งแน่ว่าท่านทอเก่าดอกเบิ่งล่ะ พุ่นพี่น้องพ่อใหญ่จูม เขาเมาเขาเมาอยู่นอกพุ่นละ อันนี้เบาสวยนี่ยามหลอบดึงหลอบอยู่ไกลๆพอคำเพชรนี่ สู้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 อยู่นี่พี่น้องเอ้ย ใครอยู่ หลังนี่ถือปลาหมักปลาหน่อยตัวหนึ่ง ซื้อก้อนนี่ยังก็อันว่านฮะเฮาลืมแล้วหามเบาดู
สนมก่อนสนม
โอ้พี่น้องเอ้ยที่ก้อนดำๆที่พ่อคำเพชรถ่ายลงคลิปเมื่อวานนี่ก้อนสนม
อืม
มันเป็นสนมมันเป็นพันธุ์หยังพันธุ์ใหม่พันธุ์พักคล้ายพักตบนี่บ่
มันมันมันเป็นสนมแบบ ไอ้ไอ้นี่มันเกิดอยู่ในน้ำมัน
เกิดในน้ำมันสิเกาะตัวกันเป็นก้อนหรือมันเป็นก้อนแนวนี่หรอบ่
อืม มันก็เป็นก้อนแน่นี่เนาะพวกไอ้หญ้าพวกยังมันไปเกิดอยู่ในน้ำมันนะ
เออ
ก็โตกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถ้าแถวเฮามันบ่ค่อยมีมันบ่มีเด้แถว
บ่มีบ่มีมีแต่แถวฝุ่นแถวสุรินทร์ ฝุ่นเมื่อฝุ่นแถว
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง
น้ำมูล
น้ำมูลแต่ว่าตัวนี้มันไหลมาแต่ไสเว้ยแต่ว่าสิ
ฮะ
มันไหลมาจาก
แถวนครพนมพู้นแหล้ว
วุนแหละไหลมาแต่ข้อพนมน่าจะมีเนาะ
เพราะว่าแถวนั้นมันเป็นหอยน้องของบึงหลายเด้
เออห้วยน้องคลองบึงหลายสนมเด้อพี่น้องเด้อที่มันไหลดำๆมาเมื่อวานนี่พ่อคำเพชร
ก้อนสนุม
ก้อนสนมเนาะ นั่นๆพี่น้องพ่อคำเพชรก็เพิ่งได้ความรู้ว่าบ่าวสวยเพิ่นเคยเห็น เคยเห็นหลาย ว่าเป็นลักษณะที่ก้อนสนม โอ้ยหาเห็นไหลมาเด้ล่ะฮะ
ไปหอดไปตัดไปเลย
โอ้ตัวใดหอไปตัดพุ่นบ่
เออ
เขาเอามาเฮ็ดหยังล่ะหำก่อนมันส่วนมาก
เขา ส่วนมากก่อนเขาดอกเขาบ่ได้ใส่อีหยังดอก
บ่
เพราะมันเกิดจากธรรมชาติมันเอง
อ่า นึกว่าเอาไปเฮ็ด
เกิดจากน้ำเพราะว่าน้ำมันอันนี้ มันเป็นบั้งมันเป็นขุดกลางโคกเห็นไหม
อืมมันก็กลายเป็นก้อนเป็นอะไรแต่ว่าเอามาเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังก็บ่ได้บ่มาหมักมาหยัง
ฮะ มันก็มันก็ได้อยู่
ก้อนสนม
แต่หากส่วนมากเขาจะตัดออกตัดตัดตัดลายน้ำมา
อืมอันนี้
เป็นก้อนบักใหญ่ตัวผมคอยตัดมันเป็นแพร่ข้างล่างนี่เป็นน้ำ
เอออันนี้เขาตัดเล่นจังไรหนามมาได้เนาะโอ้ก้อนสนมเด้อพี่น้องซื้อมันก้อนสนมสีดำเนาะ
เออ มันตายแล้วพวกนี้
มันตายแล้วเนาะ
เออ
เขาไปจับเนี่ยมันสิผุอยู่บ่เหรอ
บ่แล้ว
หรือหรือมันแน่น
หากมันไหมมันกอกันเนาะ
โอ
มันก็แน่นปั๊บเลยแล้ว
้ แน่นปับก้อนสนม
ย่างได้สบายเลยแหล้วคนนี่
เออ
ถ้ามันหลายๆนี่
ก้อนสนมพี่น้องเนาะดำเมื่อวานนี่พี่น้องคลิปคลิปคลิปเก่าพอกันเพชรเขาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อก้อนสนมบ่าวสวยวะ
ก่อนสนุก
เอาเอารุ่นนี้พี่น้องรุ่นอีกรุ่นอีกรอบหลังนี่ มีปูมีปลาบ่ ก็มีอยู่ลูกมันเลนมันนั่นตัวน้อยๆเนาะหำเนาะ เฮ้ยบ่บ่มานหลังนี่ เออเมื่อวานนี่บ่าวสวยอยู่เทิงพุ่นนะบ่าวสวยพอคำเพชรพอเห็น พอคำเพชรก็บ่จักว่าเป็นก้อนนังว่าแม่นก้อนหินแล้วไหลน้ำมา ห้วยหินหยังคือผู้น้ำพะนะ ก้อนสนม กินบ่ได้เนาะ
บ่
เฮ้ก้อนสนมพี่น้อง
แต่แม่นทะไล <laughs> มันไปถือใครหน้าว่าได้ได้จ้างรถไถไถออกตัว
โอ้
มันตัดเป็นแพร่เป็นแพร่ไปเลยเด้ตัดเป็นแพร่เป็นแพร่ออก
มันหนักไว้ง่ายซะ
เออ
แต่ว่าบ่จักมันบ่ได้สัมผัสบ่ได้ เข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เบิ่งไกลๆโอ้
น่วมเนียมน่วมเนียมในยำยาง อยู่ในน้ำ เพราะว่าบ่ค่อยไปตัด ตัดอะไรตัดออกแล้วไปตึกแห
อ่า
เอาผ้าเขียวนี่อ้อมอ้อมอ้อมตัดออกตัดออก พวกปลาดูไปยังมันมักอยู่
เออ มันอยู่น้ำหนองน้องใหญ่ๆน้องมองไหนมันมีมันคือสิแพร่พันธุ์คือกันล่ะวะเนาะ
เออ
นั่นติล่ะ
คล้ายๆว่า คนบ่เฮ็ดมันจักเทื่อนะ
อืม
ไปตัดออกตัดออก เป็นเพ่เพ่สำเลือด
โอ้
ตัดตัดไหลออกไหลออก
เป็นก่อนก่อนสนมเนาะสื่อเนาะ เป็นนิ่มๆไว้ง่ายซะ
เออ
นุ่มๆนิ่มๆ อืม
คล้ายๆว่า คือขี้เหงื่อเฮานี่แหละ
บ่
มันไปอันนี้ มันไปติดอยู่หันมันไหลยามแล้วเกิดไปเรื่อยๆ
ฮะ เกิดหุ่มมันอีกมันก็เลยกลายเป็นก้อนใหญ่ไปอีก
กัน อืม
ฮะพี่น้องมาลุ่นดึงหลอบอีกละลังนี่พี่น้องสิมันบ่ว่าสวยเนาะ อยู่ในพื้นเรือพอคำเพชรนี่ที่เล่าขึ้นมาละเล่าขึ้นเอา เอา อยู่ในนี่ตัวสนานพี่น้องเอ้ย เอาหีดมันขึ้นทำเอ้ย ปลายังล่ะ ปลายังแล้ว
ปลากดน้อย
ปรากฏ <laughs> ก็มีอยู่พี่น้องปรากฏตัวน้อยๆหันดีดตับตับตับ อืมเอาแล้วตัวนี้ปลาบ่ได้แล้วเนาะ ปรากฏหน่อยพี่น้อง คล้ายๆปลาคั่งนี่แหละแต่ว่าเพิ่นเดินปรากฏปลาอันนี้เฮาเนาะ พี่น้อง โอ้รู้ว่ามันสอดมาแล้วครับเอ้ยมันออกบ่ได้หรอล่ะวะ
บ่หาสิ
ถ้ามันออกมันออกแล้ว
เออโอ้ยตัวใหญ่ไปทางใดบ่เด้
จักตัวสำแขนสำนังนี่เนาะ โอ้แต่ถือเบ็ดก็ยังมีแต่รุ่นนี่เฮ้ย ปลาก็ได้
ไปทางใดเบิดเนาะโอ้
ท้องฟ้ามืดครึ้มพี่น้องเอ้ย มันนี่ก็แนวนี้ละมันแดดมันบด
แรง
<laughs> ยามแล้งเด้มื้อนี้ ฮะ
ปากใหญ่บ่เขานะบ่มื้ออื่น
เขา น้ำขึ้นละ หายสงสัยละพี่น้องก่อนดำๆคล้ายๆหินเมื่อวานดำๆก่อนสนม
อืม
ก่อนสนมให้บ่าวสวยเพิ่นเสเลยเพราะว่าเพิ่นเคยเห็นเคยอยู่บ้านเมียตัวอยู่ทางใดก็หำตะกี้
อยู่รัตนบุรี
รัตนบุรีทางสุรินทร์หลายเนาะแต่เบิ่งลักษณะก่อนสนมแบบเคยเฮ็ดเคยสัมผัสมาแล้วนะไว้ง่ายซะเออนี่พี่น้อง เพิ่นได้เมียทางสุรินทร์ รัตนบุรี อำเภอรัตนบุรีก่อนสนมหลายแต่ผุนบ่าวสวยฮักมีบ่าวสวยผู้เดียวนั่นล่ะฮู้จักแถวนี่ การนั้นมีไผจักดีมันบ่มีให้เห็นเนาะเอ้าพี่น้อง
มันไม่เห็น
บ่มีเห็นเด้อถือปรากฏหน่อยตัวนึง ปลาเบ็ดก็บ่มีเนาะฮัมเนาะ
บ่
ได้เป้าบ้านถือหลอบล่างหันนะพี่น้องปลาเบ็ดก็บ่ถือเบ็ด เอ้าได้ปรากฏเอามัน ปลดมัน อืม จักมันอึดจักมันมันก็สิอึดหั่นละ คนเอาหลายมันเบิดแล้วล่ะปลานี่
<laughs> เบิดปี
ติดอยู่พี่น้องเอ้ย คนบ่เอาหลายเนาะเบิดปีศีศาจ
ว่าเนาะ
อืม
เจ้าปลาเลยสิมาเกิดเนาะ
เกิดอยู่ มันกัน
ยามไข่ก็เอาไปเว้ย
เออตัวมันไข่เป็นยังเอาดีอืมจะว่า เอ้าว่าบ่เป็นล่ะเบิดก็เบิดหั่นล่ะ
อืมเลือกหากินยามใหม่
เบิดก็ เบิดก็ใส่อยู่นี่คือเก่าแล้วน้ำมันเบิดบ่เป็นที่น้ำหั่นนะ <laughs> ว่า
ใส่อีก
ใส่อีกว่ามีน้ำสิมีปลาก็บ่แม่นบ่มีแล้วก็ใส่มันอยู่นี่คือเก่าหั่นล่ะ เอ้าพี่น้องคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอบคุณทุกท่านเด้อที่เขามารับชม ช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขงครับผม
อ้าว
รับชมให้กำลังใจพ่อคำเพชรเด้อครับผมทีมห้ำเอิม ฮะ เออนา ทึ่งมวลทึ่งซืนแหละ
เออ
ฮะพี่น้อง
เรื่องแหงมวน
ทึ่งแหงมวลหลายคนเนาะ
อืม
ไปพ่อคำเพชรสิยามเบ็ดก่อนครับผม
ไป
สวัสดีครับ